ถ้าหากกระต่ายเป็นหวัดหรือจามหรือป่วยเนี่ยเราจะเริ่มดูแลยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมตอบก่อนนะว่าในคลิปนี้ผมจะตอบแบบโดยที่ผมได้ความรู้จากหมอที่ชำนาญมาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของประสบการณ์ของตัวเองด้วยเดี๋ยวผมจะบวกเข้าไปเนาะซึ่งเป็นความรู้ที่ผมมีณตอนนี้ดังนั้นหมายความว่าถ้าหากอนาคตผมมีอะไรอัปเดตที่มันใหม่หรือดีกว่านี้ผมก็น่าจะทำคลิปมาบอกอีกทีแล้วกันนะดังนั้นตอนนี้เป็นประมาณนี้ไปก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่เลยโดยเราต้องแยกก่อนครับว่าป่วยหรือจามเนี่ย ปัจจัยมาจากภายในหรือภายนอกอ่ะบางคนอาจจะงงภายในยกตัวอย่างเช่นภายในก็คือน้องติดเชื้อมาอันนี้คือภายในไวรัสอยู่ในเช่นเราเอ่อให้เหมือนเหมือนคนอะโควิดอะอ่าช่วงเพื่อนๆจำว่าช่วงโควิดได้อยู่ใช่ไหมนั่นอะคือปัจจัยภายในโอเคป่ะเพราะเชื้ออยู่ในอยู่ในทีนี้มันมีอีกอย่างก็คือปัจจัยภายนอกเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเนาะซึ่งไอตัวหูตกตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู มานี่หน่อยมานี่หน่อยจ้า โอเค มา เนื่องจากหูตกตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้อ่ามันจามอ่าพอมันจามเนี่ยผมเลยพาไปหาหมอเว้ยแล้วทีนี้หมอคนนี้ค่อนข้างที่จะชำนาญเนาะผมเพิ่งรู้ครั้งแรกเลยว่าเอ้ยจามมีปัจจัยภายในภายนอกด้วยเหรอวะผมเพิ่งรู้ครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่แล้วกันนะถ้าเพื่อนๆเห็นจามเมื่อไหร่สันนิษฐานเป็นอย่างแรกคือภายนอกก่อนและค่อยไล่ไปภายในเดี๋ยวมันมีข้อดีข้อเสียผมจะอธิบายนะครับโอเคภายนอกคือยังไงครับ คุณก็แหกดูเลยครับตูดแหกดูตูดที่ผมแนะนำเลยนะเปียกไหม ขั้นแรกเลยแบบตรงเนี้ยมันต้องเปื้อนแบบเปื้อนแบบโอ้โหเละอะเละเลยอะถ้าเป็นหมายความว่าคุณสันนิษฐานได้นะ หนึ่ง เอ่ออาจจะติดพยาธิหรือเปล่า <laughs> คือให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยคือพยาธิหรือเปล่าสองให้อาหารเม็ดมากเกินไปหรือเปล่าจนขี้ของน้องอ่ะมันไม่เท่ากันโอเคป่ะเนี่ยคือปัจจัยภายนอกโอเคไหมโอเคไหมเราเช็คที่ปัจจัยภายนอกก่อนหลังจากเห็นเนี่ยสมมุตินะถ้าไอ้ตัวเนี้ยมันสกปรกปุ๊บสิ่งที่ทำได้นะครับ ทำความสะอาดแบคทีเรียนโกนสางขนแถวเนี้ยให้ความสะอาดหายให้หมดก่อนเหตุผลคุณงงว่าเอามันเกี่ยวอะไรกันวะอ่ะผมจะตอบอย่างนี้เนาะเนื่องจากว่าไอตอนที่น้องจามเนี่ยมันอาจจะจามจากภายนอกเพราะเช่นคุณลองนึกเป็นตัวเองนะสมมุติว่าถ้าหากวันนี้เราขี้ใส่ตัวเองแล้วกันขี้ใส่กางเกงตัวเองอ่ะ เพื่อนๆคิดว่ากลิ่นขี้เนี่ยมันจะลอยลอยมาเป็นเรื่อยๆเป็นระยะไหม เราจะได้กลิ่นทั้งวันถูกป่ะกรณีเดียวกันครับและยิ่งถ้าได้มากๆเราเป็นยังไงครับ จามเหมือนกันนั่นแหละกรณีเดียวกันเลยคือเรียกง่ายๆว่ามีแอมโมเนียติดตัวตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องทำความสะอาดไงพอทำเสร็จปั๊บแล้วค่อยเช็คจามอยู่ไหมถ้าไม่โอเคจบหลังจากนั้นก็คือปัจจัยภายนอกเมื่อกี้อย่างที่บอกคือตัวน้องเนาะที่เรามาดูต่อเลยปัจจัยต่อมาก็คือว่ากรง เอ่อถ่านเนี่ยสมมุติถ้าแบบถ่านนะทำความสะอาดทุกวันไหมถ้าใช่ก็คือจบหรือเรียกง่ายๆถ้าคุณเข้ามาในห้องแล้วอ่ะวิแสบแสบจมูกว่ะหมายความว่ากลิ่นทั้งห้องอ่ะมันก็จะอบอวนและกลิ่นมันก็คือกลิ่นแอมโมเนียมันก็ไม่ต่างกับขี้ติดตูดหรอกครับคล้ายๆกันกลิ่นมันก็อยู่ไม่อยู่ที่ตูดอ่ะมันแค่แค่อยู่อยู่ที่ถังแค่แค่นั้นเองสุดท้ายมันก็เนี่ยคือปัจจัยภายนอกเพื่อนๆต้องเคลียร์ก่อนนะหนึ่งที่ตัวน้องสองที่ตัวถาดทุกอย่างเคลียร์ให้เรียบนะครับสมมุติถ้าเคลียร์จบแล้วอ่าอันนี้คือปัจจัยภายนอกนะสมมุติว่าถ้าหากเราเคลียร์ทุกอย่างเบ็ดเสร็จจบต่อมาเราจะไล่ที่ภายในครับแต่ภายในเนี่ยเรามีเว้นด้วยนะ ว่ามันติดเชื้อหรือเปล่าโอเคป่ะแต่แต่ส่วนใหญ่ติดเชื้อแหละครับโอเควิธีแก้เป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมจะไล่นะครับหนึ่งพาไปตากแดดก่อนโอเคป่ะสมมติว่าเราไล่ภายนอกแล้วนะแล้วมันยังจามอยู่ขั้นต่อไปก็คือว่าพาไปตากแดดทุกเช้าครับเช้าคือตากแดดต้องโดนแดดนะแดดเช้าอ่ะแดดยังไงก็คือว่าเรายืนโดนแดดและเราไม่แสบ นั่นแหละครับคือแดดโดยเราต้องการวิตามินดีให้น้องนะครับก็ให้ไปเลยครับสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงหลังให้เสร็จแล้ว เอาเข้ามารอดูสักสามวันครับว่า ทุกวันนะทุกวันนะตากทุกวันนะครับยังเป็นอยู่ไหมถ้าเป็นโอเคให้สันนิษฐานได้เลยว่าติดเชื้อแล้วล่ะสิ่งที่ผมแนะนำได้นะครับคืออย่าให้น้องกินยามั่วอ่ะเนื่องจากว่าไอ้ที่ผมเลี้ยงมาเพิ่งเพิ่งตายนะเพิ่งตายตายเพราะพยาธินะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยน้องก็ป่วยดังนั้นผมเลยมีความรู้สักระดับหนึ่งแล้วกันเนาะถือว่าผมมา อธิบายบอกให้แล้วกันว่าต้องเช็คยังไง สมมุติว่าถ้าเรารู้แล้ว โหแม่งติดเชื้อชัวร์โอเคผมก็จะบอกว่าเพื่อนๆไปที่โรงพยาบาล ส่วนใหญ่หมอจะบอกว่าให้เอ็กซเรย์ดูปอดก่อนนู่นนี่นั่นนะครับผมจะบอกว่ากรุณาครับลัดขั้นตอนเลยคือ ให้เช็คเชื้อเลยก็คือว่าในตอนนั้นเนี่ยจมูกของน้องอ่ะมันก็น่าจะมีน้ำน้ำอยู่แล้วใช่ปะเนี่ยหมอพอบอกเช็คเชื้อเนี่ยหมอก็จะเอาไอ้เชื้อที่อยู่ตรงจมูกอ่ะไปเช็คเลยครับโดยอัตราการเช็คที่ผมเจอนะหมอเช็คไม่เกินห้าวันครับแต่หมอจะบอกว่าสิบสี่วันโดยส่วนใหญ่ไม่เกิน โอเคผมบอกเลยโอเคเอาอย่างนั้นไปเลยตั้งแต่ต้นเดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะอะไรเลยเดี๋ยวผมจะไล่นะครับก็พอเราเช็คเสร็จปั๊บเนี่ยไม่เกินห้าถึงสิบสี่วันพอได้ผลใช่ไหมหมอจะนัดให้เราอ่ะไปเอายาหรือหนึ่งนะนัดไปเอายาแล้วกินกับสอง เข้าเครื่องพ่นเลย ผมแนะนำข้อสอง ทิ้งไว้ให้หมอพ่นเลยครับไม่เกินเจ็ดวันค่าใช้จ่ายโดยรวมจะไม่เกิน สามพัน บาทเต็มที่เต็มที่จะไม่เกินนี้นะครับยกเว้นว่าแบบเมื่อกี้ผมเลยบอกไงถ้าคุณได้เอ็กซเรย์เก้าร้อยโดนละ ก็เป็น สามพันเก้าร้อย เนาะบางที่บอกว่าถ้าหายแล้วเอ็กซเรย์รอบ สี่พันแปดร้อย บวกแล้วนะและยังไม่รวมกับว่าเอ่อผมจะอธิบายว่าทำไมดีกว่าทำไมถึงไม่แนะนำว่าให้หมอให้ยามาเลยสมมุติถ้าหมอจะให้ผมถ้าเป็นผมตอนนี้นะผมจะบอกว่าไม่เอารอครับเนื่องจากว่ากระต่ายเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่ดื้อยาได้ง่ายมากสมมุติว่าเรากินยา A แล้ว A ไม่หาย A แม่งจะพัฒนาเป็น B พอ B ไม่หาย B พัฒนาเป็น C เดี๋ยวผมยกเคสของผมเลยก็ได้ครับที่น้องเป็นเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเห็นมันจามหายจามหายจามหายใช่ไหมแล้วทำแบบเมื่อกี้ที่บอกแต่ที่มันไปพลาด ไปหาหมอที่แรกให้ยาละเจ็ดวันหายเจ็ดวันเป็นเจ็ดวันหายเจ็ดวันเป็นนั่นยาตัวแรกพอมันดื้อที่สองครับเจ็ดวันหายเจ็ดวันอีกแล้วเหมือนเดิมเลยครับคือสรุปก็ไม่หายรอบที่สามเนี่ยนะผมใช้ยาของฟาร์มที่แนะนำมาก็คือให้ยาเด็กยาเด็กทารกเราอะยาเด็กเราอะมนุษย์อะเอาให้มันยาตัวที่สามสุดท้ายแบบให้สองสามวันมันไม่ดีขึ้นเลย แล้วแม่งดื้อยาทุกตัวเลยเบ็ดเสร็จอะผมเลยอยากย้ำกันตรงนี้ว่าอ๋อเมื่อกี้ยาเสียนี่กี่รอบแล้วเป็นพันแล้วนะนี่ยังไม่รวมกับเห็นป่ะผมเลยอยากอธิบายกันตรงนี้ว่าถ้าไปไม่ได้หาหมอปุ๊บครั้งแรกถ้าเรารู้แล้วนะแบบหลังที่เช็คผมบอกแล้วนะ เช็คเชื้อเลยยอมเชื่อผมดีกว่าเพราะว่าถ้าหากเราให้มันกินเนาะและถ้าเป็นอย่างที่ผมเป็นอ่ะเจ็ดวันดีเจ็ดวันหายเจ็ดวันดีเจ็ดวันหายแทนที่จะรอแบบ คุณนึกดีๆนะเจ็ดวันดีเจ็ดวันหายเจ็ดวันดีเจ็ดวันหายเดือนหนึ่งนุ้ยแต่ที่ผมบอกเมื่อกี้เต็มที่ไม่เกินสิบสี่วันหลังหมอรู้เชื้อเข้าเครื่องเจ็ดวันหายเลยคือภายในยี่สิบวันน้องหายอ่ะกับเป็นเดือนแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าเจ็ดวันดีเจ็ดวันหายยาแรกยาสองยาสามสามเดือนครับค่าใช้จ่ายเยอะชิบหายผมบอกเลยคือหมดไปเป็นหมื่นอ่ะเนี่ยก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาบอกว่าเออถ้าจามอ่ะดูแลยังไงทำแบบไหนแล้วต้องเช็คอะไรบ้างเนี่ยคลิปนี้เป็นประมาณนี้นะครับอ่ะผมสรุปอีกหนึ่งทีเนาะหนึ่งเช็คจากปัจจัยภายนอกคือตูดเปื้อนไหม กรงสะอาดไหมทำความสะอาดทุกวันไหมสมมติถ้าใครเป็นขี้เลื่อยเนาะก็คือเก็บไอ้ส่วนที่มันเป็นฉี่อะทุกวันไหม กลิ่นไม่มีใช่ไหมเนี่ยเนี่ยในแนวเนี้ยเอาปัจจัยภายนอกให้หายไปก่อนถ้าเอาออก ภายในสองสามวันยังจามอยู่ แปลว่าก็ไม่รอดละภายในแน่นอนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเอายาแก้แพ้มาก่อนได้ไหมก็ได้นะแล้วก็ในระหว่างที่เป็นเนี่ยอันนี้คือเสริมเนาะพยายามให้หญ้าอะไรก็ได้ที่ไม่มีฝุ่นนะครับอย่างบางคนอาจจะแบบให้หญ้ายกเอ่อยกยกฟ่อนเนาะซึ่งมีฝุ่นเยอะผมอยากบอกว่าตัวไหนที่ป่วยเว้นไว้ก่อนเอาหญ้าดีๆให้มันหญ้าแบบที่เป็นหญ้าที่ที่มันกองฝุ่นมาแล้วอ่ะอ่ะให้ไปก่อนจะเอาออกโบก็ได้ครับให้ไปก่อนเพื่อให้น้องหายครับแล้วก็อันนี้คือขั้นแรกเนาะหลังเช็คเสร็จปุ๊บสรุปนะนี่นี่ผมสรุปนะต่อมาถ้ารู้แล้วไปหาหมอปุ๊บบอกเลยว่าขอเช็คเชื้อเท่านั้น และหลังจากหมอได้เอ่อตัวเชื้อมา ให้หมอเอาเข้าเครื่องเลยจบภายในเจ็ดวันค่าใช้จ่ายไม่เกิน สามพัน บาทกรณีติดเชื้อจริงๆนะย้ำติดเชื้อจริงๆไม่เกิน สามพัน บาทหายแน่นอนเดี๋ยวทีนี้มีคนถามอันนี้ก่อนจบนะแล้วผมเสียเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ เมื่อกี้ผมบอกคือ สามพัน ใช่ไหมถ้าผมรัดขั้นตอนมาตั้งแต่ต้นน่ะ แถมน้องจะไม่เรื้อรังมา สามสี่ เดือนด้วยโอเคป่ะแต่อันเนี้ยคือ สามพัน เรื้อรังเต็มที่ไม่เกินเดือนนึงเพราะว่าเราเช็คภายนอกก่อนสักไม่เกินสัปดาห์ถูกไหมนั่นแหละหลังจากนั้นก็ไปหาหมอและเช็คเชื้อได้เลยก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ทำไมนิ่งจังอะ นิ่งเกินไปป่ะทำไมนิ่งอะ ปกติไม่นิ่ง <laughs> โอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะขอให้น้องๆของเพื่อนหายกันแล้วกันนะ